สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็ ไม่ได้ทำคลิปกันนานพอสมควรเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆก็จะทำคลิปให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ พอดีว่า มีนัดนะครับ สวัสดีพี่อ้อมครับ
สวัสดี
สวัสดีพี่อ้อมนี่ <laughs> ขาเป็นยังไงบ้างครับผม
ขายดีแล้วค่ะ
ขาหายดีแล้วแต่ยังออกกำลังกายได้ไหม
ยังไม่ได้ค่ะไม่กล้าเสี่ยง
ยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ขยันนะครับ ก็คือว่าอากาศมันร้อนมากนะพี่เนาะ
มาก
ครับก็ทุกท่านที่อากาศร้อนๆอย่างนี้ก็ต้องให้ดื่มน้ำกันมากๆนะครับ
ไม่ใช่ดื่มค่อยๆจิบนะคะ
ค่อยๆจิบค่อยๆจิบนะครับค่อยๆจิบไม่ใช่จิบเหล้าจิบเบียร์นะครับจิบน้ำนะครับ ก็ลดให้มันเย็นๆนะครับ
สงกรานต์หน่อยไหมคะ
เลิก เลยผ่านมาหลายวันแล้วพี่ <laughs> เนี่ยนะครับ
สงกรานต์ยังได้อยู่
นะ ฉีดตัวเองเลยฉีดตัวเองเลยได้งั้นนะครับ
จิตก็
ครับวันนี้ก็จะมีรายการนิดหน่อยนะครับก็คือนี่ครับเห็นส้มตำแล้วคงจะรู้ว่าคืออะไรนะฮะ ก็คือพี่จื้อนะครับนัดเข้ามานะครับว่าจะทำอาหารกันกินหลังสงกรานต์สักหน่อยอย่างน้อยว่า อ๋อครูวิออกไปซื้อของนะครับน่าจะซื้อ อาหารมาเสริมทับเสริมเนี่ยนะครับ เนี่ยโอ้โหเนี่ยอากาศก็ร้อนนะฮะ39 องศา40 องศานะฮะโดยประมาณนะครับ วันก็ คิดว่าน่าจะเย็นลงเรื่อยๆนะถ้าเกิดเอาน้ำมาฉีดรถตัวเองนะครับน่าจะเย็นลงเรื่อยๆนะครับก็ทนกันไปก่อนนะครับสำหรับอากาศช่วงนี้ก็ร้อนมากนะครับ โอ้ยปลายนาสตูดิโออ่ะ นะครับเดี๋ยวชมตอนนี้นักกีฬาทีมชาติผมก็รดน้ำต้นไม้อยู่นะครับ ก็ หายแล้วแต่ว่ายังออกกำลังกายไม่ได้ใช่ไหมพี่
ออกไม่กล้าออกเยอะ
อ๋อยังไม่กล้าออกเยอะนะครับเดี๋ยว
ได้แค่ยกแข้งยกขา
ครับก็ยัง
กำลังขายังไม่ดี
ก็คือยังออกกำลังแบบหนักๆไม่ได้นะครับก็คือ
ได้ค่ะไม่ได้
ยังปั่นจักรยานไม่ได้ยังวิ่งไม่ได้นะครับ
มันไม่กล้า
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ก็ จะออกไปวิ่งแล้วนะฮะ
ทีมชาติ
อ้าวมันนี่ไปไหนอ่ะโอ้ยเล่นน้ำเหรอเล่นน้ำร้อนไหมร้อนไหมฮะร้อนไหมไหน กินนมไหมล่ะกินนมไหมล่ะเล่นน้ำสิอ่ะ กินนมไหมล่ะกินไหนนมอยู่ไหนนมอยู่ไหน ไม่พูดด้วยไม่พูดด้วยนะครับ มาดูในขวดนี้นะครับ ในขวดนี้ก็คือ ลูกมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับไม่ใช่ยาดองนะครับอย่าเข้าใจผิดกันนะครับ
เราธรรมชาติ
อันนี้ดองแบบธรรมชาติว่างั้นนะครับ ครับข้างหลังนี้ก็จะเป็นกองบินตำรวจนะครับก็จะมีเครื่องบินขึ้นลงเรื่อยๆนะวิมาพอดีเลยนะครับ สวัสดีครับครูวิสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ย
มาทำอะไรเนี่ย
วันนี้มาทำอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยว <laughs> ก็ไปซื้ออะไรครับเคียว
เคี้ยว
ไปทำอะไรครับ จะ
พวกอะลุยต้นไม้
อ๋อ <laughs> ไม่เกี่ยวทำอาหารนะครับเอามาลุยกับต้นไม้นะโอ้
เคี้ยวหาย
เคียวหายใครทำใครหยิบไปนะอาจจะลืมไว้ที่อื่นก็ได้นะครับ
ไม่รู้ใครเอาไปไว้ เนี่ย
ก็เอาเคียวไว้ตัด แต่งต้นไม้นะครับในสวนนะครับ
จะลองเลยไหม
จะลองเลยไหมคือลองเคียวเหรอครับ <laughs> ได้ของใหม่มาก็จะลองเลยไหมวันนั้นครับ
ได้จะลอง
อันเท่าไหร่ครับนี่อันกี่บาท
สน
นี่ครับ ของแท้ของแท้ ของแท้บาทนิ้วเด้อครับ
เคียวบ้านนอกเขาไว้เกี่ยวข้าวใช่ไหม
ของแท้ วันนอกสีข้าว
เราเอามา เนี่ย
ตัดโชว์นะครับตัดโชว์นี่ครับตัดนี้อย่าตัดโดนนิ้วตัวเองนะครับ
นี่ นี่น่ากลัว
โอ้เขียวคมยังคมอยู่นะฮะ
นี่ก็เป็นถุง
ตัดแต่งต้นไม้ในสวนนะครับ เขียว150 บาทนะฮะ ร้านสิงห์ทอง อ่ะตรงไหนครับ
เนี่ย
อันนี้อ๋อ
นี่ทำ
รวบแล้วก็ดึงเลยนะครับดึงเบาๆให้โดนตัวเองนะครับ
ใช่
มันมีประโยชน์นะครับ
เคียว
โอ้ยดึงเบาๆดึงเบาๆเดี๋ยวโดนคางตัวเอง เคียวนะครับ
วิธีใช้เคียว
คันเคียวสมัยก่อนเขาเรียกว่าร้านคันเคียวก็มีนะครับแถวรามอินทรานะฮะ ก็ให้มันแตกยอดนะครับตัดให้มันแตกยอดจะได้ทำมาทำอาหารใหม่นะครับ
เขาเรียกผักการส่ง
ผักก้านตรง
ที่เอาเชื้อมาจากนู่นนั่นนครสวรรค์
เอามาจากนครสวรรค์นะครับ
เอาต้นมาเสียบ
เขาเรียกว่าผักก้านตรงนะครับ
กินอร่อยมากกรอบ
อร่อยมากดูใบนะครับใบประมาณนี้นะฮะ ใบกรอบว่างั้นนะครับ กินได้เลยไหมครับเนี่ย
ลวก
อ๋ออันนี้ งูเขียววิ่งออกไปตัวหนึ่งแล้ว <laughs> ผักก้านตรง
มันกรอบ
สวยละสวยละเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
มือโดนมือโดน
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นะครับ ประมาณ6 โมงว่างั้นนะครับกำลังขับรถรับลูกค้าที่ฝั่งธนอยู่นะครับ
โอ้โห บอกไม่ต้องมาแล้วมั้ง
เพราะว่า
ขับรถรับลูกค้าอยู่ฝั่งทน
สุรเมธนะครับคุณสุรเมธนะครับ
เข้าบ้านเฉิน
เย็นไหมมานี่เย็นไหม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 ไหนฮะฮะเย็นไหม ทำไมคุยด้วยก็ไม่คุยด้วยแล้วเนี่ยฮะ เมินซะแล้วฮะ ฮะ คุยด้วยก็ไม่คุยด้วย นี่ครับอีกคนก็ลด
หั่นใส่กระถางอ่ะ
อีกคนก็ลดอีกคนก็ตัดนะครับ
จับมือพ่อ
หั่นที่หลังมันเหนียว
เดี๋ยวก็โตเดี๋ยวก็โตครับ
เนี่ย
นี่ผักอะไรพี่อ้อมผักอะไรผักกาด
ผักกาดขาวนี่
ผักกาดขาวนะครับผักกาดขาว
ไม่รู้จะได้กินเมื่อไหร่เนี่ยใกล้ จะโตหรือจะตายให้ไม่รู้
กินวันนี้ครับกินวันนี้แหละ
<laughs> โอเคกินวันนี้ได้จัด
เมียงสุรินทร์ครับเราปลา
อันนี้คือปลาเผา
เขาจากหม้อลมร้อน
ปลาเผา อ๋อเผาไปจากหม้อลมร้อนมาจากสุรินทร์นะครับ
ครับปลาบ้านๆเลยนี่
อ๋อ นี่คือครูวิเผาอีกทีนึงอบอีกทีนึง
ไม่อบสดๆเลย
อ๋อ นี่ครับอ๋อนี่ครับอันนี้ตัวยังไม่สุกนะครับเดี๋ยวไปกินนะครับยังไม่สุกนะ
นี่ แบบนี้ อย่าไปกินอย่าไปกิน
จากสุรินทร์นะครับปลานะครับ อันนี้หมู
หมูโดยคุณสุรเมธ
สุรเมธไหมกันโอ้ยอันนี้ก็คือปลานะครับปลาจากสุรินทร์นะครับจากสุรินทร์บ้านเรานะครับ อันนี้คืออบแล้วนะฮะอบใช้ ตู้อบนะครับ อันนี้หมูหมักนะครับเดี๋ยวยังอบอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็กำลังเตรียมที่จะ อบหมูนะครับมืดไปหน่อย
แข็งไหมแข็งไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปใส่ ตัด
แข็งมี
อ๋อมีแสงด้วย
นี่ไง
มีเห็นแล้วครับเห็นแล้ว นี่ยังไม่สุกนะครับอย่าคิดว่า <laughs> เรียงนะครับเรียงให้สวยงามนะครับ นี่นะครับเป็นหมูหมักนะครับ หมูหมัก
อบลมร้อน
เดี๋ยวไปอบอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวรอตอนที่สุกนะ
เอา
ก็ใช้ความร้อนอยู่ที่
200
200นะครับไม่ใช่200 บาทนะครับ200ฟาเรนไฮต์เอ้ยองศานะองศานี่นะ
10 นาที
ใช้10 นาที ครอบครัวเรามาแล้วนะครับ
เกินราคา
โอ้มาจากฝั่งธนนะครับวิ่งมาเลยนะโอ้โห
น่าจะรวมหมดเพราะว่าเขา
คนชอบดื่มนะครับ
รู้ว่า อยากจะรู้หมดเลย ไปที่ละ3
พี่เจ๊สวัสดีพี่เจ๊ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ไกลไปไหมนี่ <laughs> ครอบครัวเรานะครับนี่ครับก็เลย
นี่เดี๋ยว
นี่มาจากฝั่งธนเลยนะฮะอ๋อนี่ซื้อโค้กมาผัก
เอ้ย นี่กินคนเดียว
อันนี้กินคนเดียว
นี่กินคนเดียว
อ๋อครับได้ข่าวว่าไม่สบายด้วยเนาะ
กินคนเดียว อืม
เป็นเพราะอะไรพี่เป็นเพราะอะไรครับ
ปอดบวม
ปอดบวมแล้วเพราะควันที่ต่างจังหวัด
ควัน ควันต่างจังหวัด
อันนี้ก็ดีขึ้นแล้วแข็งแรงขึ้นแล้ว
ดีขึ้นได้แล้วได้แล้ว
อันนี้ได้แล้วนะครับ
อืม
อะไรฮะตอนนี้มีคนป่วยแล้วคุณวิ
คนป่วยต้อง
โอ้
ผสมยาเนี่ย
ต้องผสมยาอันนี้คือยา เขาเรียกยาอะไรครับ
ยาวิเศษ
อ่ะเขย่าเขย่าครับเขย่า ครับวันนี้ก็จะไม่ก่อเตานะครับ เพราะว่าใช้วิธีการอบแล้วใช่ไหมครับ จะได้ไม่ต้อง ยุ่งในการก่อเตานะครับ แต่ว่าจะตำส้มตำนะครับ
เนี่ย
ครับ
นี่สำหรับตำส้มตำ
นู่นอันนู้นอันใหญ่
นี่นะครับ มีแรงดื่มนะครับ จัดแล้วโอ้มีใบตองมาด้วย ใบตองเนี่ยมาจากไหนครับเนี่ย
สองข้างทาง
ใบตองข้างทางนะครับ เอามาอบอะไร เอามาใส่ เอามาจัดฉาก
ลองพื้นลอง
เอาหมูสุกแล้วครับคุณวิ
ถูกแล้วครับ
หมูสุกแล้วนี่นะครับ หมูนะครับเนื้อหมูภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า a pork ใช่ไหมครับ a pork หรือเปล่าหรือ a pig
ไม่รู้เหมือนกันให้ภาษาอังกฤษเลย
อ่ะ
ไม่ชำนาญเลยขนาดภาษาไทยยังไม่คล่องเลย
This is a book นะครับ ก็ถ้าอยู่ในกล้องดูในกล้องอาจจะไม่ได้กลิ่นนะครับ อันนี้คือกลิ่นหอมนะครับถ้าอยู่ที่นี่ก็จะมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศนะครับ
สามเกลอเจอกัน
สามเกลือกันคือ
สามเกลอเจอกันกลิ่น
หมักด้วยอะไร
อะไรสามเกลือมีอะไรบ้างนะครับพริกไทย
พริกไทย
กระเทียม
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 รากผักชี
รากผักชี
อันนี้ก็คือ
สามเกลอเจอกัน
เครื่องหมักใช่ไหมครับ หมักจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็เ
เจอ คิดถึงความเจริญกรุงไหม
อาไปทำตามได้นะครับ ครับ อันนี้ก็คือบักลินฟ้านะครับ บักลินฟ้าดองเกลือนะครับ
ว้าว
เป็นอาหาร เป็นยาด้วยหรือเปล่าครับครูวิ
เป็นยาครับ
เป็นยานะฮะ
อันนี้
อันนี้อะไรครับ
ยา
อันนี้ก็ยาเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นผักก้านตรงเมื่อกี้นะครับที่
เอาไปลวกแล้ว
เอาเคียวมาเคียวไว้นะครับ มาลวกแล้วนะครับผักก้านตรง เดี๋ยวเราส้มตำนะครับ
ปรุงเลยเนี่ย
แล้วตัวเองไม่เอาออกตั้งนานเหรอ
อันนี้
โอ้ยออกจนนั่นแล้วออกแต่เที่ยงแล้วแล้วก็มาใส่ตู้เย็นไว้ใหม่
โอ้
อืม เนื้อมันก็เลยแต่ก็ปลาสดๆนะ
เฮ้ยเขาบอกปลาร้าแท้แม่เขา
สิ่งที่จำเป็นในการตำส้มตำก็คือนี่นะครับ
หัวใจสำคัญเลย
หัวใจสำคัญเลยก็คือ
ขาดไม่ได้ขาดเธอไม่ได้
ของแท้ของแท้นะครับ ของแท้
ขาดเธอไม่ได้ขาดเธอไม่ได้เลยนะ
ขาดเธอไม่ได้ใช่ไหมครับ สายใกล้
ขาดเธอไม่ได้
ตอนนี้ก็คือกำลังเตรียมเครื่องนะครับ
หอมหอม
เตรียมเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมขอไฟสปอตไลท์นิดนึงครับมันอาจจะมืดไปนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร โอ้เครื่องเต็มเลยนะครับโอ้โหนี่คือพริกนะครับ นี่คือ
ยาชูกำลังยาคลายเส้น
ชูกำลังและยาคลายเส้นนะครับ ยกเลยครับ
รสหวานกินง่าย
เป็นไงครับ
มัวแต่ดูมันจะเข้า
รสหวานกินง่ายแม่บ้านไม่เคยซื้อให้กินเลย
โอ้เพราะ
หากินเอาเอง
หากินมาเองโอ้ตายตายตายเดี๋ยวทำกับข้าวต่อนะครับ
เวลาผสมกันแล้วค่อย
ครับสูตรนี้ก็คือว่า ใครไม่ติดใจไม่เชื่อนะครับ เพราะว่า มีเคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับไม่ใช่เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับ อันนี้ยังไม่ใช่เคล็ดลับนะครับ ยังไม่ถึงขั้นตอนของเคล็ดลับนะครับ อันนี้เป็นพื้นๆนะครับใครก็ทำได้นะครับ แต่ก่อน หลังจากนี้สิครับจะรู้สึกนะครับเริ่มจะหายน้ำนะครับ นี่ก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มจะนัวแล้วนะครับ อันนี้คือน้ำ
น้ำปลาต้มสุก
ปลาร้านะครับภาษาอังกฤษออกเสียงว่าปลาร้า
น้ำปลา
น้ำปลาร้านะครับ
น้ำ
น้ำปลาร้าของแท้จากปักธงชัยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ กลิ่นสุดยอดนะครับกลิ่นปลาร้าปลาร้าปลาร้าของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้
ของแท้แท้ว่า
ไอ้ยังหอมไอ้ยังหอม
มันอยู่ตรงนี้ครับ
ของแท้
โอ้ นี่เคล็ดลับในการตำส้มตำให้อร่อยนะครับ
โอเค
นะครับเขาบอกว่ากินมากไม่เป็นไรใช่ไหมครับ มัน
มะนาวก็ต้อง
มะนาวลูก20 บาทนะครับ
ของแท้ จ้ะจ้ะของแท้จากบ้านแล้ว
โอ้แพงแพงเลยนะครับจากบ้านแพ้วบ้านแพ้ว บ้านแพ้ว ลูกตั้ง20 บาทนะครับโอ้โหแพงมากนะครับมะนาวนะฮะ ที่จะได้มีบทบาทในการตำส้มตำก็ต้อง ใช้ตัวช่วยนิดนึงนะครับ เนี่ย
จะเอายี่ห้อ
ถ่ายใกล้แท้วะ
แกนั่นนะของแกอะแกบอกว่าแกไม่ของแกอะฉันก็เลยต้องลองไปบอกแม่อะเขาก็ตักละ200ให้มาแกอะฉันยืนงงแกทำทรงไม่โคตรแน่วะแกเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้อะแกบอกฉันในฉันเนี่ยได้ดูฉันอัดเพลงอยู่กับพี่โตซามูฉันเมาอยู่ในสตู
พี่ก็รู้ว่าผมน่ะของแท้ เรื่องมงเรื่องเมียผมไม่กลัวแน่ๆสาวมาเป็นที่ประฉันเอาหมดแน่ทำไม่ได้เอาฉันคงเสียดายแย่อะของแท้ของแท้เด็กรัด
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
รู้แล้วตอนนี้ไม่ใส่เกลือเยอะแล้ว
นี่นะครับ ถ้ากวาดออกมานะกวาดออกมา
เดินได้อืม
ยอดน้ำลายไหลนะครับ
อืม ไม่
ครับส้มตำพวกนี้ก็คือใครเป็นคนสับมะละกอครับ
ดิฉัน
อ๋อ เพราะอร่อยเพราะคนสับนี่นะครับ
ใช่ครับถูกต้องถูกต้อง
ใช่ค่ะ
อย่างนี้นี่เองนะฮะ
มะละกอจะกรอบอร่อยมันอยู่ที่ฝีมือคนสับ
อันนั้นยังไม่ได้ล้างเลย ระวังระวัง
คือยัง
เป็นปลา
อันนี้คือ
โอ้โหเป็นตอน
โอ้มีราดหน้าด้วยนะครับ
โอ้เตรียมไว้ให้เลย
นี่มีราดหน้าด้วย
เปิด
ต้องยนุชนะเป็นตัวเป็นตัว
ปลาไซมอนไอปลาไซมอน
ปลาทรายจริงๆทรายม่อน
ปลาไซมอน
ทราย
ส้มตำปลาร้า
มะกา
ครับผมมาเด้อครับพี่น้องครับมาเด้อครับมากินส้มตำด้วยกันด้วยครับครับ
ลองนะลองเลย
คุณวิ
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย โอ้ก้านพริก
ก้านพริก พริกกะเหรี่ยงนะครับ
อืม
พริกกะเหรี่ยง คุณวิ
อืม
ดูครับโอ้โห
อ๋ออืม
แซ่บ
อืมอืมอืม
แซ่บเวอร์
ของแซ่บมันก็จะอย่างนี้นะครับของแซ่บนะครับ
อืม
รสชาติเป็นไงครับ
อืมอืม พูดไม่ได้
พูดไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวสมัคร
มานะครับพี่น้องครับมานะครับนะอยู่ที่ปลายนาสตูดิโอนะครับ กินข้าวนะครับกินข้าวก็ไม่ใช่ข้าวนะครับนั่นจะเป็น
มาไงเนี่ย
กินกับนะครับ นี่ หมูนะครับนี่คือบักลิ้นฟ้านะครับ
อืมก็
สามอย่าง
สามอย่าง อื้อหื
เข้า
อ
กันปึ๊บ
เข้ากันครึบเลยอื้อหือ เข้ากันครึบเลย เข้ากันครึบเลย
บักเลียนฟ้านะครับกินกับนี่ครับ ข้าวกันกรึบเลยนะครับว่าอย่างนั้นนะครับนี่หัวปลานะครับ
ที่เขากินก่อนก็
ครับก็ผ่านไปประมาณ30 นาทีก็
เหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้นะครับ
ปลาร้าว่าใช้แล้วปลาร้าเก็บไว้กินกับข้าวเหนียวพรุ่งนี้
อันนี้เก็บไว้กินได้นะครับ
เก็บไว้กินพรุ่งนี้
ของดีมีประโยชน์เก็บไว้
30
นะครับก็คงต้อง จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็จะมีอะไรอัปเดตให้ได้ดูกันเรื่อยสำหรับที่ไปนาสตูดิโอนะครับก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับก็สวัสดีครับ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 